ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการทำ Layout นะครับ การเปรียบเทียบยอดขายในแต่ละเดือนนะครับ เข้าที่เมนู Business Intelligence นะครับ ระบบขายไปที่เมนูวิเคราะห์การขายนะครับ ช่วงวันที่นะครับ 01012552 นะครับ ถึงวันที่ 31122552 นะครับ รอระบบดึงข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับ <coughs> เอา field ที่เราไม่ใช้ออกนะครับ 1 คือ field วันที่ชื่อย่อสินค้านะครับ มูลค่าหลังหักส่วนลดที่เป็นตัวเลขนะครับ สามารถ drop ได้ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปที่ Field Customization นะครับ ไปที่รายการเดือนตัวเลข เดือนนะครับ ตัวเลข วงเล็บวันที่เอกสารนะครับ เดือนตัวเลขและวันที่เอกสารนะครับ เข้าไปที่คอลัมน์ Area นะครับ แล้วกด Add to ครับ จะ Export ไฟล์เป็นไฟล์ XP นะครับ ไปที่ Grid นะครับ แล้วไปที่ Export Document ไปที่ XP นะครับ โปรแกรมก็จะทำการเซฟไฟล์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับรายการนี้